อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
กุนโดกันโอเคอยู่เรือต่ออีก1ปี อินคายกุนโดกันตกลงสัญญา1ปีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามรายงานจากเดลิเมล อนาคตกองกลางวัย 32 ตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนเพราะสัญญาปัจจุบันกำลังจะหมดลงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ แถมที่ผ่านมามีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาออกมาอย่างต่อเนื่อง กระนั้นรายงานจากเดลิเมลเมื่อคืนที่ผ่านมาเปิดเผยว่ากุนโดกันตกลงสัญญา 1 ปีที่แมนซิตี้มอบให้และพร้อมลงเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมต่อไปในซีซั่นหน้า คาดว่ากรณีดังกล่าวสืบเนื่องมาจากเสียงเรียกร้องของเป๊ป กัวเดโอล่ารวมถึงบรรดาเพื่อนร่วมทีมที่ออกมาส่งเสียงให้กองกลางรายนี้ต่อสัญญาใหม่ ความชัดเจนอาจจะเกิดขึ้นหลังจบรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกวันเสาร์หน้าจึงจะมีการประกาศขยายสัญญากุนโดกันออกไปอย่างเป็นทางการ โรดี้เผยทีมเรือใบเรียนรู้จากความล้มเหลวในอดีต โรดิโก โรดี้เปิดเผยว่าแมนซิตี้เรียนรู้ความล้มเหลวในอดีตเพื่อลุ้นคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรกของสโมสรในการเผชิญหน้ากับอินเตอร์มิลานเสาร์นี้ มิดฟิลด์สเปนของแมนซิตี้เปิดเผยว่านักเตะในทีมเรือใบสีฟ้าได้เรียนรู้จากความล้มเหลวในอดีตเพื่อนำมาใช้ในการลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับอินเตอร์มิลานในวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนนี้เพื่อลุ้นคว้าแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร อย่างที่ผมบอกคุณไปก่อนหน้านี้เราพยายามเรียนรู้มากมายจากอดีต มันเป็นสิ่งที่คุณเรียนรู้และผมคิดว่าความปรารถนาดีวิธีการที่เราเล่นกับเรอัลมาดริดเป็นตัวอย่างก่อนที่จะพ่ายแพ้ที่นั่นเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นเราจะเล่นแบบเดิมพยายามแก้ไขสถานการณ์ คัมแบ็กจากสถานการณ์และพยายามที่จะชนะในรอบชิงชนะเลิศ แมนซิตี้เคยปราชัยต่อเชลซีในรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี 2021 แถมยังตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกไปเมื่อปีที่แล้วหลังพ่ายต่อเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวแต่แมนซิตี้แก้ตัวสำเร็จในปีนี้ด้วยการเอาชนะมาดริดในรอบเดียวกันมุ่งหน้าสู่อิสตันบูลเข้าไปพบกับอินเตอร์มิลานในนัดชิงชนะเลิศวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนนี้ตามเป้า ผมคิดว่าประสบการณ์นี้เป็นจุดที่ดีมาก ผู้เล่นที่เข้ามาสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่เพื่อเติมความพิเศษให้กับเราทุกปี ผมคิดว่าทีมโดยทั่วไปคุณเรียนรู้ด้วยกันเป็นกลุ่มเราพยายามสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆและผลักดันตัวเองให้ทุกช่วงเวลา ผมคิดว่าเป๊ปบอกคุณว่าจะไม่ยิ่งใหญ่ไม่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าคุณไม่ชนะในยุโรปมันคือการสอบที่เราต้องผ่านอีกครั้ง รอบชิงชนะเลิศเราพร้อมนั่นคือทั้งหมดที่ผมพูดได้ผมแค่จะผลักดันให้พวกเขาเป็นตัวของตัวเองมั่นใจเป็นตัวของเราเองและพยายามให้ดีที่สุดและสู้เพื่อนัดชิงชนะเลิศ เรามีนักเตะ 23 คนในทีมและทุกคนมีส่วนสำคัญในช่วงหนึ่งของฤดูกาล ทีมคว้าโทฟี่แชมป์และ 23 คนเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้ตั้งแต่รอบแรกจนกระทั่งจบในพรีเมียร์ลีก เช่นเดียวกับในแชมเปี้ยนส์ลีกที่ต้องผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทีมมีความสำคัญมาก โรดี้กล่าว รูเบน ดิอาสปากหลังแมนซิตี้ต้องการให้อินคายกุนโดกันกองกลางจอมเก๋าอยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า กุนโดกันทำผลงานยอดเยี่ยมกับแมนซิตี้มาโดยตลอดนับตั้งแต่ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์เมื่อปี 2016 ขณะที่สัญญาปัจจุบันกำลังจะจบลงในจบฤดูกาลนี้ กุนโดกันเหมา 2 ประตูในรอบชิงชนะเลิศ FA คัพนำทีมชนะแมนยูไนเต็ด 2-1 ณ สนามเวมบลีย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคว้าแชมป์ที่ 2 ของฤดูกาล และเดินหน้าลุ้นแชมป์ที่ 3 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะพบอินเตอร์มิลานในนัดชิงชนะเลิศวันที่ 10 มิถุนายนนี้ ดิอาซกล่าวถึงกุนโดกันว่า เขาเป็นนักเตะที่พิเศษยิ่งรู้จักเขามากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้ว่าเขามีความพิเศษมากกว่าอีกในฐานะคนคนหนึ่ง ตลอด 3 ปีที่ผมอยู่ที่นี่มันเป็นความสนุกที่แท้จริงกับการได้ลงเล่นร่วมกับเขาและแน่นอนผมต้องการให้กุนโดอยู่ที่แมนซิตี้ต่อไป ฮาแลนด์ยังห่างชั้นยอร์กยันแข้งแมนซิตี้คนเดียวที่ติดทีมแมนยูชุด 3 แชมป์ ดวายอร์กตำนานกองหน้าแมนยูไนเต็ดชี้มีนักเตะแค่คนเดียวในทีมแมนซิตี้ในชุดปัจจุบันที่ดีพอจะเล่นให้กับปีศาจแดงชุดทริปเปิลแชมป์ปี 1999 เป๊ป กัวร์ดิโอลาเดินหน้าไล่ล่าสร้างประวัติศาสตร์คว้า 3 แชมป์ในฤดูกาลนี้หากพวกเขาทำได้สำเร็จจะกลายเป็นสโมสรที่ 2 ในอังกฤษที่สามารถทำได้ต่อจากแมนยูไนเต็ดในยุคของเซอร์เล็กเฟอร์กูสันที่ทำได้เมื่อปี 1999 ตอนนี้แมนซิตี้เหลือเพียงแค่ก้าวเดียวที่จะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวหลังพวกเขาเฉือนชนะคู่อริร่วมเมือง 2-1 ผงาดคว้าแชมป์เอฟเอคัพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และตอนนี้ก็เตรียมดวลกับอินเตอร์มิลานในรอบชิงชนะเลิศศึกแชมเปี้ยนส์ลีกวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนนี้ ยอร์กซึ่งยิงไป 29 ประตูให้กับเรดเดวิลในซีซั่นแห่งประวัติศาสตร์ยืนยันว่าแม้แมนซิตี้จะเก่งกาจมากแค่ไหนก็ตามในยุคปัจจุบันแต่ก็มีแค่เควินเดอบรอยน์เท่านั้นที่พอจะมีโอกาสสอดแทรกเป็นตัวจริงให้กับแมนยูในชุดที่ยิ่งใหญ่เมื่อ 24 ปีก่อน มีนักเตะแมนซิตี้แค่คนเดียวเท่านั้นที่จะได้เล่นในทีมของแมนซิตี้และเขาอาจไม่ได้อยู่ในทีมตัวจริง เขาอาจจะต้องนั่งอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองนั่นก็คือเควินเดอบรอยน์ ตำนานทีมชาติทรินิแดดแอนด์โทเบโกระบุ เมื่อถูกถามถึงเหตุผลเกี่ยวกับที่เออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงฟอร์มระเบิดของแมนซิตี้ที่ตะบันไปถึง 52 ประตูในทั่วรายการทำไมถึงไม่ติดทีมยอร์กกล่าวว่า ทำไมเราต้องเปลี่ยนคู่กองหน้าของเราในเมื่อเรายิงประตูได้ตลอดล่ะ ผมชอบฮาแลนด์ผมคิดว่าเขาเก่งมากๆผมคิดว่าเขาจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ผมมักพูดเสมอเกี่ยวกับเขาผมเคยบอกกับทุกๆคนว่าแม้กระทั่งแมนยูเมื่อ2หรือ3ปีก่อนก็ควรซื้อเด็กคนนี้ในราคา150ล้านปอนด์เขายังสามารถพัฒนาได้อีก แน่นอนว่าเขาอาจจะต้องนั่งสำรองแต่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองและแอนดี้โคโอเลกุน่าโซชาและเท็ดดี้เชอริงแฮมในเมื่อเรามีสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลย ยอร์กระบุ พูดชื่อไม่ได้ญาติคอนเฟิร์มแม็กอลิสเตอร์ใกล้ย้าย ลูกพี่ลูกน้องของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่เป็นกัปตันทีมให้กับสโมสรในลีกมาเลเซียเผยดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินา ใกล้เคียงที่จะย้ายจากไบรตันไปอยู่กับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลมองหามิดฟิลด์เพื่อเข้ามาสร้างทีมใหม่ในฤดูกาลหน้า ซึ่งหลังจากยกธงขาวในตัวของจูด เบลลิงแฮม มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มันก็ทำให้พวกเขาเบนเป้าหมายไปที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์รวมถึงกองกลางรายอื่นอีกอย่างน้อย2ราย ในข่าวคราวของแม็กอลิสเตอร์หลายสื่อฟันธงกันว่าเจ้าตัวมีโอกาสย้ายซบหงแดงมากที่สุดและเพื่อเป็นการตอกย้ำถึงดีลนี้ล่าสุดลูชาโน่ กอยโคเซียซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของดาวเตะวัย 24 และเล่นฟุตบอลอาชีพอยู่ที่เปรักในลีกมาเลเซียได้ออกมาเปิดเผยกับแอสโตอารีนาสื่อเสือเหลืองว่าข้อตกลงใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว ผมไม่สามารถพูดได้ว่าเขาจะย้ายไปเล่นที่ไหนแต่ผมคิดว่าทุกๆคนก็พอจะรู้แล้วมันใกล้แล้วที่เขาจะย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูล พวกเขาเป็นทีมใหญ่แต่ทุกทีมที่เขาจะไปผมมองว่าเขาจะสามารถเล่นได้ดีนะ พียื่น 50 ล้านปอนด์คว้าเมสันเมาท์ เทเลกราฟรายงานว่าแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอ 50 ล้านปอนด์เพื่อหวังคว้าตัวเมสันเมาท์มาครองให้ได้ภายในเดือนนี้ กองกลางชาวอังกฤษมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูมาอย่างต่อเนื่องโดยรายงานก่อนหน้านี้ระบุนักเตะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาส่วนตัวแต่กำลังรอให้ปีศาจแดงตกลงค่าตัวกับเชลซี กระนั้นการหารือของสองสโมสรยังคงไม่มีบทสรุปเพราะตัวเลขค่าตัวที่ต่างกันในตอนนี้ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเทเลกราฟรายงานว่าปีศาจแดงเสนอเงิน 50 ล้านปอนด์เป็นค่าตัวให้เมสันเมาท์โดยหวังจะสามารถจัดการดึงมิดฟิลด์วัย 24 มาครองได้สำเร็จภายในเดือนนี้ คาดว่าการเจรจายังคงกินเวลาไปอีกระยะหนึ่งเพราะทางเชลซีปรารถนาได้มากกว่าจำนวนดังกล่าวแม้ทางเมสันเมาท์จะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวก็ตาม ด้านปีศาจแดงไม่อยากให้ยืดเยื้อเกินไปพร้อมยกระดับการเจรจาแบบจริงจังหลังจากตอนนี้ฤดูกาลของสโมสรจบลงอย่างเป็นทางการโดยหวังว่าจะดึงตัวเมสันเมาท์ได้ก่อนสิ้นเดือนเพื่อมีเวลาไปเตรียมการเจรจาคว้าแฮร์รี่เคนอีกราย เนย์มาร์โพสต์ข้อความอวยพรเมสซี่ เนย์มาร์อวยพรเลโอเนลเมสซี่ที่เขาเรียกว่าพี่ชาย หลังกองหน้าชาวอาร์เจนตินเตรียมอำลาปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงหน้าร้อนนี้ เนย์มาร์แนวรุกบราซิเลียนโพสต์ข้อความลงไอจีส่วนตัวล่ำลาและอวยพรเลโอเนลเมสซี่หลังกองหน้าชาวอาร์เจนตินเตรียมบอกลาปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์นี้ เนย์มาร์เคยเล่นกับเมสซี่ที่บาร์เซโลนาช่วงปี 2013 ถึง 2017 ก่อนกองหน้าอาร์เจนตินจะย้ายจากบาร์เซโลนามาร่วมเล่นกับแนวรุกบราซิเลียนอีกครั้งที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อช่วงหน้าร้อนปี 2021 และกองหน้าวัย 35 ปีกำลังจะอำลาเมืองหลวงของฝรั่งเศสหลังจบฤดูกาลนี้ โดยอาจจะหวนคืนสู่คัมป์นูหรือย้ายไปรับทรัพย์ก้อนโตกับอัลฮิลาล พี่ชายมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดแต่เราพยายามทุกอย่างแล้ว เนย์มาร์เขียนข้อความถึงเมสซี่ลงอินสตาแกรมมันเป็นความยินดีที่ได้แบ่งปันอีก2 ปีกับคุณ ขอให้โชคดีในเวทีใหม่ของคุณและมีความสุขผมรักคุณ เมสซี่มีความกระตือรือร้นที่จะกลับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ทีมอาซูกราน่ายังไม่อยู่ในสถานะที่จะยื่นข้อเสนอให้กับเมสซี่จนถึงตอนนี้จนกว่าจะรับไฟเขียวจากลาลิก้าเกี่ยวกับแผนงานทางเศรษฐกิจของทีมยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นกาตาลัน